นะ ท่านก็จะออกทางนี้เลยเพราะว่าเราเป็นที่ น้องก็เสร็จที่งานปริญญาบัตร เพราะว่าท่านจะมีพิธีเปิดหรืออะไรต่อเนี่ยก็เป็นพิเศษก็เขาก็จะจัดอยู่ข้างนอก นะมีบันทึกพิเศษก็หมายถึงว่าผมว่าเขตออก มีพักคอยที่อยู่รถราม้าช้างอะไรกันวัน ที่จะให้เราด้วย นะ อ่ะพอเสร็จพิธีปริญญาบัตรให้โอวาทเสวยกลางวันเรียบร้อยเสร็จก็ อ่ะ บินตรงนั้นละ
สามกิโล
ก็เนี่ยเดี๋ยวดูเรื่องเพราะว่าตอนไล่ไล่ไล่เอาว่า จากนี้ก็มา น่าจะบ่ายสาม นะ เราไม่รู้เราตั้งไว้ที่เก้าโมง เก้าโมงเราอาจารย์นะ ใช่แล้ว
แล้ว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 ผู้ไปก็จะมาจากนานิเกียวแล้วก็กลับนะ
ถ้ามาช่วงเริ่มบ่ายเราไป
ตก อ่า สวยเลย ได้กุหลาเจิมเจิม วางพันพุ่มจุดสองร้อยสองคมใช่ไหมใช่ใช่โอเค
แล้วทำ slope ขึ้นตรงนู้น
สวย
นะ
จะได้ไม่ต้องลื่น
ใช่
จะได้เป็นไม้เป็น
เสมอนี่แล้วไปเข้าไปในหญ้า
จะได้ไม่ต้องลื่น
แล้วก็แล้วก็ทำแล้วก็ทำทำทางขึ้น
เนี่ยแนวนี้เลยใช่ไหม
พี่
เลยวันนี้นะครับทั้งสองที่หมายนะครับก็คือพิธีปริญญาบัตรนะครับแล้วก็พิธีเปิดพระบรมราชานุสาวรีย์นะครับ จากนั้นก็จะเป็น
เอกวันชัยเนี่ยเป็นคนดำเนินการนะครับในการประชุมขัดข้องหรือว่ามีคำถามอะไรก็ในที่ประชุมก็สามารถซักถามได้นะครับเพื่อให้เคลียร์นะครับจะได้
กับผมพันเอกวันชัยเยี่ยมสวัสดิ์นายทหารรักษาความปลอดภัยประจำพระองค์นะครับก็ขออนุญาตทำหน้าที่เป็นเลขานุการปลอดภัยนะครับการถวายความปลอดภัยเนี่ยเราก็จะพูดโดยภาพรวมก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะมีในช่วงบ่าย ในเรื่องของการถวายความปลอดภัยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ในช่วงไปก่อนได้ตอบโจทย์ก่อน ก่อนที่จะมีคำถามเนี่ยผมเชื่อว่าคำถามเหล่านั้นเนี่ยอาจจะแทบจะไม่มีหรือว่า
ครับวันพฤหัสบดีที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เวลา แปดนาฬิกา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามสนามเฮลิคอปเตอร์ชั่วคราวมหาวิทยาลัยพะเยา อำเภอเมืองพะเยา จังหวัดพะเยา เวลา แปดนาฬิกาห้าสิบนาทียี่สิบนาทีผู้ว่าราชการจังหวัดณตรงนี้นะครับ รถยนต์พระที่นั่งถึง ท่าอากาศยานน่าน
ประธานนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้กล่าวอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วก็ปิดประชุมตามนั้นนะครับก็คง ขอเรื่องของร่างกำหนดการต่อได้เลยครับเรียนเชิญครับ
มาประชุม กับส่วนล่วงหน้านะครับในการเตรียมการรับเสด็จ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับเสด็จพระดำเนินมาทรงเปิดพระราชานุสาวรีย์นะครับ